เดี๋ยวเราไปล้างของก่อนนะ โอเค เดี๋ยวตามไป เฮ้ย เป็นไรอะ สารเคมีเข้าตาเหรอ ใช่ ไป ไปล้างตา
วันนี้จะมาสาธิตการใช้ Emergency Shower and Eye Wash Station โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ อ่างล้างตา และฝักบัวชำระล้าง ส่วนแรก อ่างล้างตา โดยอ่างล้างตาจะมีวิธีการเปิดน้ำสองแบบ แบบแรกจะเป็นแบบใช้มือผลัก แบบที่ 2 จะเป็นแบบเท้าเหยียบค่ะ โดยวิธีการใช้ให้ก้มศีรษะลงเหนืออ่างล้างตา โดยให้ดวงตาทั้งสองข้างอยู่ในตำแหน่งที่น้ำไหลผ่าน เป็นเวลาอย่างน้อย 15 นาที ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของฝักบัวชำระล้าง วิธีการเปิดน้ำจะดึงคันโยกของฝักบัว ยืนใต้ฝักบัวเพื่อชำระล้างร่างกาย เป็นเวลาอย่างน้อย 15 นาที และนี่คือวิธีการใช้ Emergency Shower and Eye Wash Station ค่ะ